สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ lays stax นะครับตัวนี้เป็นกลิ่นกุ้งมังกร spicy นะครับเดี๋ยวจะชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างแต่ก่อนกินนะจ๊ะมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับในนี้มี ข้าวสาลีกุ้งปลาและถั่วเหลือง เดี๋ยวมีปลาด้วยเหรอนอกจากกุ้งมังกรนะครับมันมีปลาด้วยนะจ๊ะดังนั้นใครแพ้ปลาก็หลีกเลี่ยงนะครับตรงนี้เขามีคำเตือนนะครับว่าผู้ที่มีสภาวะฟินิโคโตเนียและก็ผลิตภัณฑ์นี้มีฟินินลาลามีนนะครับใครแพ้ก็หลีกเลี่ยงนะจ๊ะแล้วก็เขียนตรงนี้นะครับว่าบริโภคแต่น้อยและออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับของพวกนี้เรากินได้นะแต่ว่ากินแล้วอย่าลืมออกกำลังกายกันนะจ๊ะมาซื้อมาเพราะว่าคำนี้นะจ๊ะคำว่ากุ้งมังกร อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะจ๊ะ นี่ชิ้นก็ประมาณขนาดนี้นะจ๊ะ นี่จ้า เฮ้ยกินดีกินดีกินกุ้งดี โอเคนะ อ่ะ กินไปครึ่งหนึ่งแล้วคราวนี้ดูรสชาติได้นะครับ เขาบอกก่อนนะ กุ้งดีไหมกินกุ้งดีนะจ๊ะแต่ กุ้งมังกรหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับแต่กลิ่นและรสชาติกุ้งเขาดีนะ ดีกว่าทั่วไปครับแต่ถ้าพี่หลับตากินก็ ไม่แน่ใจมันกุ้งมังกรอ่ะมันก็มีกลิ่นความเป็นกุ้งมากขึ้นนะครับแหม แล้วอย่างหนึ่ง สไปซี่ เผ็ดมากกว่าทั่วไปนิดหนึ่งนะครับ คือสำหรับพี่อันอ่ะพอพี่อันเห็นความเป็น spicy ใช่ไหม พี่อันก็คาดหวังขนาดนี้นะครับ ถ้าเกิดเผ็ดทั่วไปมันแค่นี้ spicy ควรขนาดนี้ใช่ไหม ไม่นะจ๊ะมันเผ็ดมากกว่า spicy มานิดนึงนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคาดหวังความเผ็ดก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่แต่ก็ยอมรับนะว่าเผ็ดกว่าไอ้ รสธรรมดานิดนึงนะครับกับไอ้คำว่ากุ้งมังกรก็ได้คำว่าเข้มข้นนะครับของกุ้งมา มากกว่ากุ้งธรรมดานิดนึงนะครับ มันคงเป็นกลิ่นแหละครับมันก็ได้ขึ้นมาอย่างละนิดอย่างละนิดนะจ๊ะ lays stax มีข้อดีคือ แผ่นบางเล็กและกรอบนะครับดังนั้นเนี่ยใครชอบ เห็นไหมมันฝรั่งแบบ กรอบๆนะครับ ตัวเนี้ยแนะนำครับเพราะว่าความบางกรอบของมันนะครับ รสชาติดีมากครับทำความบางกรอบได้ดีมากโอเคครับแล้วเจอกันเลยคลิปนี้เป็นเท่านี้นะครับจะฝากกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ